เก้าเดือนที่ผ่านมาของปี สองพันยี่สิบสี่ เขตเศรษฐกิจพิเศษในนครหลวงเวียงจันทน์ทั้ง ห้า เขต ได้แก่ เขตพัฒนาไซเศรษฐา เขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง เขตเศรษฐกิจพิเศษลองแทง เวียงจันทน์ เขตเศรษฐกิจพิเศษโพสี และเขตโลจิสติกส์นครหลวงเวียงจันทน์ สามารถดึงดูดการลงทุนใหม่ทั้งจากภายในและต่างชาติได้มากกว่า สามสิบเก้า บริษัท โดยในนี้เป็นบริษัทต่างชาติ ยี่สิบสี่ บริษัท บริษัทภายใน เจ็ด บริษัท และภายในร่วมทุนกับต่างชาติ แปด บริษัท ประกอบด้วยด้านอุตสาหกรรม สิบเอ็ด บริษัท ด้านการค้า สิบเจ็ด บริษัท และด้านการบริการ สิบเอ็ด บริษัท ซึ่งมีทุนทั้งหมด หกร้อยยี่สิบสองจุดห้าเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทุนจดทะเบียนมูลค่า สองร้อยยี่สิบสี่จุดห้าหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมูลค่าการลงทุนจริงอยู่ที่ สี่สิบจุดสามสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา องค์การปกครองนครหลวงเวียงจันทน์ได้พิจารณาสร้างบัญชีโครงการเรียกการลงทุนในนครหลวงเวียงจันทน์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า รวม สามสิบแปด โครงการ โดยแบ่งเป็นด้านเกษตรกรรมและป่าไม้ สิบสี่ โครงการ โครงการอุตสาหกรรมและการค้า หก โครงการ ด้านการแถลงข่าว วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สิบสอง โครงการ ด้านโยธาธิการและการขนส่ง หก โครงการ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทน์